สวัสดีครับวันนี้มาสอบสัมภาษณ์นะครับที่ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ศูนย์ประชุม ธรรมศาสตร์ ในวันนี้ นะสอบ สัมภาษณ์ของหัวหน้าสำนักปลัดนะครับก็ เตรียมตัวมาอย่างที่เตรียมกันไว้แหละครับเอกสารก็ นะ ซองหนึ่งก็จะแยกแล้วจะมีเอกสารใบหนึ่งปะหน้าให้นะครับก็คือ จะมีบัตรนะครับสำเนาบัตร จะบัตรประชาชนหรือบัตรข้าราชการนะครับแล้วก็ ชุดสมัครชุดหนึ่งแล้วก็แฟ้มประวัตินะครับใส่ซองหนึ่งก็มารับเอกสารแล้วเขียนก็ติด นะครับอีก2ซองนั้นก็จะเป็นตามนั้นนะครับ จะเป็นแฟ้มประวัติกับใบสมัครก็อย่างละ3ชุด แล้วอีกซองหนึ่งก็เป็นผลงาน แล้วก็ วิสัยทัศน์นะครับก็อย่างละ3ใส่อีกซองหนึ่งนะครับ ก็ หลังจากที่ ยื่น ATK แล้วนะครับก็เข้าไป นะครับที่จะไป ติดรับ เอกสารที่ ตรงจุดรายงานตัวนะครับเสร็จแล้วก็จับฉลากชุดที่จะ ไป สอบกับกรรมการนะครับก็นั่งต่อคิวกันไป ไม่มีอะไรมากครับก็ สำหรับผู้ที่ตำแหน่งสูงๆหน่อยก็ดูเครื่องหมายนะครับ ถ้าเครื่องหมายเก่าๆหน่อยเขาจะตัดคะแนนนะครับ ระดับกลางหรือระดับอะไรสูงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะยิ่งคู่แข่งเยอะมันจะมีช่องให้ตัดคะแนนเยอะนะครับเครื่องหมายต่างๆก็อย่าให้ หมอง นะครับอย่าให้เก่านะครับก็ดูให้ดีนะครับ ก็จะมี คะแนนตรงนั้นที่จะตัดกันนะครับก็ ตำแหน่ง สูงหน่อยระดับกลางเนี่ยก็จะเจอเขี้ยวๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องเกรงนะครับ นะ 4-5 นาทีก็ผลงานและวิสัยทัศน์ก็พยายามโม้เข้าไปนะครับ นะมีอะไรก็ว่ากันเข้าไปนะครับ ถ้าเราหยุดมากก็กรรมการจะถามเยอะนะครับ นะเราบอกของเราไปจนเนี่ยจน เขากรรมการใช้ปากกาเคาะนั่นแหละเคาะแป๊กๆสักหน่อยหนึ่งเราค่อยสรุปม้วนแล้วก็กรรมการจะได้ถามน้อยหน่อยเนาะก็คงจะนะ ผ่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ อาจารย์วุฒิ นะก็ติวลูกทีมได้ดีติวลูกศิษย์ลูกหาได้ดี นะครับเป็นการเตรียมตัวพร้อมก็จะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก